สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Paochee Channel กันเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมา DIY ครับผม นี่ครับผงซักฟอกของเรานะครับ เราจะให้แม่บ้านใช้อย่างสะดวกสบายครับ ปกติแฟบของเราจะนี่ครับ เปิดมาอย่างนี้ครับ เปิดถุงหรือว่าเอากรรไกรตัดนะครับ มันก็จะเกิดการเป็นก้อน หรือว่าอากาศเข้าไปนะครับ นี่ครับ อย่างแรก ให้เราเตรียมขวดน้ำเปล่ามานะครับผม ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ นี่ครับ เราคัตเตอร์ของเราครับ นี่ครับ ให้ปาดตรงนี้นะครับ วงรอบๆเลยครับ นี่ครับ หลังจากเอาคัตเตอร์ปาดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ระวังนิ้วด้วยนะครับ เพราะคัตเตอร์มันคมครับ ควรปาดให้ชำนาญนะครับผม หรือค่อยๆปาด ไปดูวิธีต่อไปเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราปาดเสร็จแล้ว แล้วเราก็เอาหัวจุกเข้าไปในรูที่เราเปิดแฟบนะครับ นี่ครับ จะเป็นทำนองแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ จะใส่เข้าไปพอดีแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็นี่ครับนำปืนกาวซิลิโคน ผ่านความร้อนนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็นี่เอามายิงแบบนี้เลยครับ ขอบนี่ครับ ยิงไปเลยครับ ยิงไปให้รอบเลยนะครับ ยิงไปเลย ยิงรอบนึงก่อน แล้วก็ค่อยมาดูนะครับว่ามันแน่นหรือเปล่า ถ้าไม่แน่นก็ยิงซ้ำได้เลยครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรายิงซิลิโคนไปรอบๆแล้ว แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีครับ เพื่อให้ซิลิโคนแห้งนะครับผม แล้วเราก็ลองมาปิดฝานะครับ แล้วเราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการเทแฟบให้ดูนะครับ เพื่อทำการทดลองใช้งานได้จริงๆครับผม ก็ผ่านมา5 นาทีแล้วครับ ก็แห้งแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ลมบีบก็ไม่ออกนะครับ นี่ครับ เปิดก็เปิดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ เทแฟบก็สะดวกสบายนะครับ เทได้นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบการเทให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม เราทดสอบการเทดูเลยนะครับ นี่ครับ เทได้จริงนะครับ มันไม่เป็นก้อนนะครับ นี่ครับ สะดวกสบายครับผม ถูกใจแม่บ้านแน่นอนนะครับผม สำหรับ อุปกรณ์เหลือใช้นะครับ ขวดพลาสติก เอามาเป็นฝาที่ใส่แป๊บได้นะครับ นี่ครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Paochee Channel กันด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ